ขั้นตอนการวางแผนการเดินทางเยี่ยมบ้านนักเรียนด้วย Google My Maps ขั้นตอนที่ 1 ให้นักเรียนส่งข้อมูลเบื้องต้น พร้อมกับ location บ้านนักเรียนให้กับเราทางช่องทางต่างๆ ขั้นตอนที่ 2 เข้าเว็บไซต์ Google My Maps ขั้นตอนที่ 3 Login เว็บไซต์ Google My Maps ด้วย Gmail ขั้นตอนที่ 4 เลือกเมนูสร้างแผนที่ใหม่ เลือก Create ขั้นตอนที่ 5 ตั้งชื่อแผนที่ เช่น เยี่ยมบ้านนักเรียน 3.9 ปีการศึกษา 2568 และทำการตั้งชื่อ layer เยี่ยมบ้านนักเรียน ขั้นตอนที่ 6 เปิด location ที่นักเรียนส่งให้ทำการ Copy เลขตำแหน่งแผนที่ นำมาวางที่ช่องค้นหา กดที่แว่นขยาย จะมีหมุดตำแหน่งบ้านนักเรียนขึ้นมา จากนั้นคลิกที่หมุดหนึ่งครั้งและเลือก เพิ่มลงในแผนที่ เลือกเมนูแก้ไข ใส่ชื่อนักเรียน และข้อมูลนักเรียน และทำการบันทึก ขั้นตอนที่ 7 เมื่อต้องการทำนักเรียนคนถัดไปก็ให้ทำเหมือนขั้นตอนที่ 6 เปิด location ที่นักเรียนส่งให้ทำการ Copy เลขตำแหน่งแผนที่นำมาวางที่ช่องค้นหา กดที่แว่นขยาย จะมีหมุดตำแหน่งบ้านนักเรียนขึ้นมา จากนั้นคลิกที่หมุดหนึ่งครั้งและเลือก เพิ่มลงในแผนที่ เลือกเมนูแก้ไข ใส่ชื่อนักเรียน และข้อมูลนักเรียน และทำการบันทึกทำจนกว่าครบจำนวนที่ต้องการ ขั้นตอนที่ 8 สามารถจัดกลุ่มบ้านนักเรียนที่อยู่เส้นทางเดียวกันได้ โดยการเลือกที่เมนู เพิ่ม layer ตั้งชื่อกลุ่ม เช่น ในเมือง หรืออื่น ๆ จากนั้นลากตำแหน่งบ้านนักเรียนมาอยู่กลุ่มเดียวกัน ขั้นตอนที่ 9 การแชร์ลิงก์เพื่อนำไปเปิดในสมาร์ทโฟน เลือกเมนูแชร์ เลือกทุกคนที่มีลิงก์ เลือกคัดลอกและนำไปวางในช่องทางต่างๆ เช่น LINE ครูก็จะสามารถเปิดแผนที่เยี่ยมบ้านนักเรียนได้